วันนี้มาปล่อยปลากันนะครับ วันที่เจ็ดมิถุนา คนมาร่วมเยอะแยะ วันนี้คนมาร่วมเยอะแยะนะครับ อุ้ย อ้าว น้อง โตโน่เกือบหัวขมำลงน้ำนะ นี่เป็นมุมที่จะเห็นทุกคน โอ้คราวนี้ปล่อยพร้อมกันเลย ทั้งคนหนึ่งปล่อยคนหนึ่งก็เอา เอาอาหารหวานนะฮะ ลุงยาวไปหาผักมาเต็มถุงเลย อ๋อมี มีปลาไหลด้วยวันนี้มีปลาไหลด้วยนะครับ ผมก็ไม่ดูเลยมีอะไรบ้าง มีหน้าที่อัดวิดีโอนะครับ อืมปล่อยปลาไหล โอ้ย อ่า โตโน่เอา ผัก ที่ตลาดมีผักเยอะก็ผักมาให้นะครับ ดูว่าปลาจะกินไหม เอาผักให้ work หรือเปล่านะลองดูว่าครั้งนี้ลองเอาผักให้ดู ไม่กินเลย ลองดูดิมันจะกินไหม เออ เนี่ยคุณแม่ให้ทางนี้ ทางนี้ไม่กินสักตัวเลย ไม่บึบบับบึบบับเหมือนตอนเป็นอาหารปลานะฮะ อืม อืม หรือว่ามันไม่เคยกินน่ะ มันมันไม่คุ้นอาหารใช่ไหม
คุณอาหาร
อืม
ที่เรามาให้
ก็ให้เลย เดี๋ยวมันไม่มีอะไรกินก็มากินเอง
มันไม่เหลือหรอกเดี๋ยวเดี๋ยวพวกไอ้นั่นปลาตะ
ปลาไหลเข้ามาเร็วเลย
เออไปเร็ว อืม
เคยไอ้ที่ตอนตอนนั้นเรามาไหมที่เขาเอา
อ้าวหนูยกไปฝั่งโน้น ขยันยกจริงๆอ้าว สองนาทีครึ่งละสวัสดีครับปึ๊บ